รถตู้เข้าใหม่ไมล์24,000เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อแต่พี่ก็ต้องเชื่อว่ารถคันนี้คือแบบ นางฟ้าครับ นางฟ้าเลย Commuter สีขาว 3,000 เกียร์ออโต้ นางฟ้าจัดจัด นางฟ้าจัดจัดพี่หาไม่ได้แล้วคันนี้นะผมบอกเลยว่าเนียนกริป เนียนกริปแล้วก็ราคากลางๆนะอยู่ใน rate กลางๆของตลาดนะพี่ดูห้องเครื่องที่เปิดมาเคยเห็นรถห้องเครื่องใสขนาดนี้ไหม ไม่มีคันนี้ผมเลยบอกว่าที่สุดแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้ได้ Toyota Commuter เข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับเป็นตัว 3.0 นะครับ D4D เกียร์ออโต้ครับพี่ปี 2017 นะครับตัวนี้ป้ายฟ้าแท้เป็นรถ ของโรงแรมที่พัทยานะครับเขาปลดมานะครับน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เป็นรถสำรองนะรถปี 17 เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 เลขไมล์แค่ 24,000 กิโลเอง ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับเช็คได้เลยครับพี่ตัวรถผมบอกเลยว่ายิ่งกว่านางฟ้าคันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบ ราคามันอยู่ที่ 799 มันสมควรแก่ราคาจริงๆนะ เนียนทุกตรงพี่คันนี้นะใครสนใจนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วไปชมพร้อมกันได้เลย คันนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นป้ายฟ้าแท้สีมันอาจจะสว่างนิดนึงนะวันนี้กรุงเทพคือแดดเปรี้ยงมาก นะครับรอมาตั้งแต่เช้าแดดไม่ลงก็ไม่ไหวแล้วจะถ่ายข้างล่างถ่ายไม่ไหวร้อน นะครับก็เลยต้องมาถ่ายด้านบนนะคันนี้เป็น 11 ที่นั่งเดิมโรงงานนะครับไม่แต่งไม่มีอะไรแต่งเลยนะครับเดิมโรงงานทั้งหมด เป็น Commuter 11 ที่นั่งเป็นเบาะผ้า4แถว นะครับได้เกียร์ออโต้ นะครับรถสีขาวนะล้อแม็กก็เป็นล้อกระทะปกติมี cover แล้วก็ยางเนี่ยเป็นโอตานิ นะครับคิ้วลงคิ้วล้อต่างๆนะครับรวมถึงสีตัวรถนะครับเนี่ยคือแบบเดิมมาก นะครับดูได้เลยกระจกคือเนียนมากนะเป็นบานใหญ่บานยาว นะครับ นะด้านในนะนี่กระจกโตโยต้าแท้ นะครับด้านในก็เดิมหมดเลยเดิมโรงงานทั้งหมด นะครับรถไม่ช้ำครับพี่เลขไมล์ 24,496 กิโล นี่ผมการันตีได้เลยนะพี่เอาช่างมาตรวจก็ได้คันนี้ ไม่เดิมให้กระโดดเตะเลย นี่ดูเกียร์นะตรงเนี้ย ไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นรอยแหย่รูกุญแจยังไม่มีเลยหัวเกียร์ยังแบบใหม่มาก นะไม่มีวิทยุด้วย นะครับ นะเครื่องนี่ผมเปิดไว้เดี๋ยวไปดูจากฝั่งนู้นนะอันเนี้ยเครื่องยังไม่ได้คลีนเลยนะรถเพิ่งเข้ามานะครับตัวบงตัวเบาะต่างๆคือแบบใหม่ ใหม่จริง ใหม่จริง นะครับตัวรถเนี่ยแล้วก็พวกซอก นี่ ไม่มีแกะ นะครับไม่มีแกะ นะครับเดิมหมดกระดูกงูนี่โอ้โหแน่นตึบพี่ดู ดึงยากมากแน่นมาก นี่เม็ดอาร์ค เป็นไง ผมบอกเลยว่าคันนี้ที่สุดของที่สุดแล้วได้สีขาวด้วย ใครอยากได้รถตู้ไปวิ่งงานนะไปใช้ในครอบครัวนะคันนี้ตอบโจทย์ นะคันนี้ตอบโจทย์พี่ดูดิ นี่ ซีนเซิร์น ไอตัวนี้ยังอยู่อ่ะ ปกติไม่มีแล้วรถตู้โดนเลาะไปหมดแล้วนะ มันเป็นตัวรูอุดแบบกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สีเสือคือแบบโอ้โหเนียน ท่อไอเสียนี่ยังไม่มีสนิมเลย ท่อไอเสียยังไม่มีสนิมเลยเนี่ยดูตัวรถ มาพี่ดูเหลี่ยมดูเส้นสันเงาแสงตัวรถคันนี้นะ799ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรถูก นะครับ ในบรรดารถตู้นะ ที่มันจะแบบหลงเหลือรถสวยๆแบบนี้คือน้อยมาก น้อยมาก น้อยแบบน้อยจริงๆอ่ะ ในประเทศคือถ้าไม่ใช่รถที่จอดในศูนย์นะ ผมว่าไม่มีคันไหนใหม่แล้วคันนี้ละ นะครับสีขาว เนาะสวยเดิมโรงงานเป็นรถ standard เดิมโรงงานนะครับป้ายแดงมือเดียวเลย นะไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าว นะครับแล้วก็ด้านในนี่มาดู นะครับ เป็นเบาะผ้าสี่แถวเดิมนะพับขึ้นข้าง นะครับหลังคาเพดานสะอาดหมด นะครับ ซีลนะมุมทุกอย่างนี่ดูดิ เดิมหมดเลยครับ เดิมหมดเลยครับ นี่ ไล่ตั้งแต่ข้างล่างนะครับเม็ดอาร์คซีล ดูขึ้นไปได้เลย คันนี้รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีพี่ใครสนใจอยากได้รถใหม่ๆแบบนี้นะครับ add ไลน์ผมเข้ามานะหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ096-535-5153 พี่ดูสภาพดิน็อตเนี่ย ตัว L ตัว R ทุกอย่างอยู่ครบ คือแค่ฝ้าเพดานก็รู้แล้วว่าแบบใหม่จริง ปกตินะมันต้องมีรอยมีนู่นมีนี่มีนั่นถ้าแบบใช้เนาะ เนี่ยซีลเดิมหมด เดิมหมดเลย นะเดิมถึงด้านล่างเลยเนี่ย สวยจริงคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มๆ799คือรถตู้มันไม่ได้มี option อะไรให้รีวิวหรอกนะเพียงแต่ว่า body มันครับ อยู่ที่ body มัน ถ้า body สวยคือจบรถตู้ body สวยคือจบ กระจกคือเหลี่ยมสันทุกอย่างเนียนหมดอะคันนี้ นะถ้าเปิดประตูไปเบาะมันจะเอนนอนมาตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเปิดห้องเครื่องไว้ นะครับดูดิแค่นี้ ร่องรอยอะไรมันยังไม่มีเลยนะแล้วดูสีดิ บางบาง บางๆนี่ ดู เบาะไม่ช้ำ ไม่ใช่รถประจำทางไม่ใช่ป้ายเหลืองอันนี้คือป้ายฟ้าแท้ มือเดียวป้ายแดงครับพี่ Toyota Commuter 3.0 D4D VN Turbo นะพี่ดูแค่ทางเดินก็รู้แล้วเนี่ย ใช้น้อยจริง น็อตเนิร์ดทุกอย่างคือเดิมหมด นะครับ ขาลงขาล่างตัวจับยึดต่างๆซีลประตูมุม นะในนี้มันจะมีตัวย้ำเม็ดอาร์คอยู่ช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงใต้รางน้ำนะครับนี่ ตรงนี้ นะ รถยังไม่ได้ชงนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะครับ รถเพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 วัน นะครับนี่แล้วมันจะมีเม็ดอาร์คด้านในอีกตรงรางประตูที่โค้งเข้าไปด้านใน นะครับนี่แล้วก็รอยต่อ คือเดิมหมดพี่ไม่ต้องถามเลยว่ารถมีอุบัติเหตุไหมนี่ ที่สุดของที่สุด นี่ดูดิ สวย เนียน ทุกตรง 3.0 Commuter พี่ นะครับ 3.0 D4D VN Turbo นะครับกิฟกิฟ กิฟกิฟแล้วพี่ดูนะ ดูแค่แผ่นกันความร้อนแล้วพี่คิดตามนะ รถไมล์24,000แผ่นกันความร้อนเป็นแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะ ไม่มีรอยไหม้ไม่มีอะไรเลย แล้วพี่ดูห้องเครื่องนะ ตรงไหนเงินเป็นเงิน ตรงไหนเป็นสีเงินทองเป็นสีทองหมด นะครับ paint mark ยังอยู่อ่ะพี่จากโรงงานอ่ะพี่ดู เป็นไง สุดๆอ่ะ เป็น 3,000 ออโต้แล้วคือ ด้านลงด้านในนะพี่ดูนะ เม็ดอาร์คด้านใน นะครับ สวยแผ่นกันความร้อนถ้อยเสียดูดิ ย่นไหม ไม่จัดผมบอกเลยเนี่ย ดูดิ สวยกริป นะผมพูดอะไรไม่ถูกนอกจากคำว่าสวยคือมันเนียนจริง นะเนี่ย เปิดรถมาปกติพวกนี้มันจะชอบเป็นน้ำนู่นนี่นั่นเนาะแต่คันนี้คือใหม่เลย ใหม่เลย อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะพี่ดูหัวน็อต ไม่มีแกะด้านหน้านี่บ่งบอกว่าอะไร รถคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยกระแทกจากด้านหน้านะผมเปิดให้ดูได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดไว้แล้ว นะครับ นี่ ดู หัวน็อต เดิมไหมครับ ถ้าใครบอกไม่เดิมที่เดินมากระโดดเตะผมได้เลยนะ นี่ดูน็อต ข้างในเป็นซีลทางมะพร้าว ข่ายยึดไฟหน้า ไม่มีแตกหักโลโก้ตัว R อยู่ครบจุดสำคัญสำคัญครับพี่ นี่ นะ นี่ตัวนี้ก็ดังเดิมอยู่เลย Toyota Japan ฝาอุดรูทุกอย่างครบ นะครับ สติกเกอร์มอกครบถ้วน นะครับ ซ้ายขวาเป็นเหมือนกันครับพี่ LR ซีลเดิม ซีลเดิม นี่ สุดๆอะถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะ เป็นแบบตอนช่วงโควิดนะ ถ้ารถตู้สภาพนี้นะ ไม่เกิน 5 นาทีพี่ไปละ นะครับ แต่ก็คันที่สวยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ กับ Toyota Commuter 3.0 D4D VN Turbo เลขไมล์แค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะครับพี่